สวัสดีครับทุกคน สวัสดีบรรยากาศยามเย็นนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังเลิกงานครับทุกคน ผมก็กลับมาที่อีกครั้งนะครับ วัดสระบานสนวนครับทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้มาที่นี่ประมาณ 1 ปีนะครับ วันนี้เราก็จะมาแบบมาไหว้พระขอพรนะครับ ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะได้พักผ่อนนะครับ ทุกคน วันนี้ก็เลยแบบว่าจะมาขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณหน้าวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปกันนะครับ ทุกคน อันนี้ก็คือแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็ร่มรื่นนะครับ ทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นองค์พญานาคครับทุกคน แล้วก็เข้าไปข้างในก็จะเป็นแบบอุโบสถสวยมากครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปกันแล้วก็ขอพรกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปอีกสักครู่ครับทุกคน ฝั่งขวามือผมนะครับ ก็จะเป็นแบบอุโบสถสวยมากทรงล้านนานะครับ แล้วก็ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นองค์พญานาคครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับทุกคน แล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ เพราะว่าเวลาประมาณ 16 นาฬิกาครับทุกคน ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเวลาช่วงประมาณ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาคนก็น่าจะเยอะนะครับ อันนี้ก็คือด้านในนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปก็จะมีแบบดอกดาวเรืองเยอะมากเลยนะครับทุกคน คือบรรยากาศดีแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็สวยมากๆนะครับ นี่นะครับทุกคน บรรยากาศดอกดาวเรืองคือแบบสวยมากแล้วก็สองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงกลางกันนะครับ อันนี้ก็คือองค์พญานาคครับทุกคน ฝั่งขวามือผมแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศความสวยงามกันนะครับ ก่อนที่เราจะเดินไปที่องค์พญานาคครับทุกคนก็รู้สึกสะดุดตานะครับกับป้ายนี้นะครับทุกคน อยากจะให้ทุกคนดูนะครับว่าเป็นป้ายอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็รอให้รถผ่านไปหมดก่อนนะครับทุกคน ก็จะพาทุกคนไปดู อันนี้ป้ายนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูว่าป้ายอะไรนะครับ นี่นะครับทุกคนป้ายนะครับเป็นอดีตนายกเศรษฐานะครับทุกคนก็ได้มาเยือนที่วัดสระบานสนวนของเรานะครับ นี่คือทุกคนภาพต่างๆนะครับของนายกเศรษฐานะครับ ก็มาชมแล้วก็สวยมากครับทุกคน ฝั่งซ้ายมือผมก็จะเป็นรูปแบบการต้อนรับนะครับ นี่นะครับทุกคนแล้วก็ฝั่งด้านบนนะครับ ชาวบ้านก็มารอต้อนรับนะครับ คือแบบสวยมากๆครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปด้านในกันนะครับ ซึ่งคือสวยมากครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูใกล้ๆนะครับวันนี้ก็คืออดีตนายกของเรานะครับ ท่านเศรษฐานะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็แบบว่ามาพบเยอะมากเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคนขึ้นป้ายแบบหน้าวัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูความสวยงามขององค์พญานาคกันครับทุกคนนิ่งตึงตึงนี่คือองค์พญานาคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะข้ามถนนไปอีกสักครู่นะครับ ทุกคนสำหรับบรรยากาศที่นี่เราชอบมากครับทุกคนเพราะว่าคนเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ใครที่จะมาก็สามารถที่จะมาได้นะครับ ตอนนี้คุณแม่ก็รดน้ำต้นไม้อยู่ครับ ทุกคนแล้วก็ดอกไม้ดอกดาวเรืองนะครับ เพื่อให้เกิดความแบบชุ่มชื่นนะครับ เนี่ยครับคุณแม่กำลังแบบรดน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูความสวยงามขององค์พญานาคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองฝั่งครับทุกคนก็จะเป็นแบบดอกดาวเรืองนะครับ แบบบานสะพรั่งสวยมากๆนะครับ สีสดมากๆครับทุกคน สวยมากครับทุกคน แล้วก็แบบบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินฝั่งซ้ายมือนะครับ จริงๆใครที่อยากจะมาที่วัดสะบานสนวนนะครับ ทุกคนก็สามารถมาได้นะครับ เดินทางแบบสะดวกแล้วก็ง่ายมากครับทุกคนก็เส้นศรีสะเกษขุขันธ์นะครับ เส้นตรงมาเลย แล้วก็ที่นี่ห่างจากอำเภอขุขันธ์ประมาณ 15 กิโลครับทุกคน แล้วก็เป็นวัดแบบสวยมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีมากครับทุกคนใครที่ต้องการจะมาก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้นะครับ แล้วก็บรรยากาศแบบว่าแสนโรแมนติกเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศองค์พญานาคนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระที่อุโบสถสวยๆกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้บรรยากาศก็แบบ 16:30 น.นะครับ ก็บรรยากาศดีๆครับทุกคน ใครที่ชอบแบบเป็นสายถ่ายรูปก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้ครับ นี่นะครับทุกคนบรรยากาศพญานาคนะครับ บรรยากาศแบบสวยมากๆนะครับ ทุกคนซ้ายมือผมแล้วก็ ขวามือผมนะครับสถานที่นี่ก็คือแบบเป็นสถานที่สำคัญนะครับ ทุกคนเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือแบบเป็นวันลอยกระทง จริงๆการจัดลอยกระทงก็จัดที่นี่ครับทุกคนสวยมากๆปีที่ผ่านมาผมก็มาลอยกระทงที่นี่นะครับใครที่อยากจะดูคลิปเก่าๆก็สามารถดูได้นะครับทุกคนลอยกระทงวัดสะบานสนวนนะครับ ปีที่แล้วแล้วก็แบบแสงสีคืออลังการมากนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงองค์พญานาคกันครับทุกคน ทุกคนดูความยิ่งใหญ่อลังการนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สะพานกันนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ สะพานสวยๆให้เราถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าตอนนี้แดดก็อาจจะแรงนิดนึงนะครับ ทุกคนแต่ว่าก็ไม่เป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือสะพานนะครับทุกคน อันนี้คือสะพานนะครับ ทุกคนแล้วก็สถานที่นี่ก็คือแบบลอยกระทงด้วยนะครับ ทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าแข่งเรือพายนะครับ ปีที่แล้วผมก็มาดูเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ทุกคนเรามาเรื่อยๆก็อยู่แบบท้องขององค์พญานาคนะครับ ทุกคน คือบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมากๆครับ พอเข้ามาด้านในนะครับ ทุกคนก็จะเห็นถึงความสวยงามองค์พญานาคสีขาวนะครับ อันนี้ก็คือฝั่งซ้ายมือของผมครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นองค์พญานาคองค์ใหญ่นะครับอยู่ด้านนู้น ส่วนฝั่งซ้ายมือผมนะครับ ก็จะเป็นแบบสะพานไม้นะครับ ทุกคนถ่ายรูปภาพสวยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท้ององค์พญานาคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินไปฝั่งนู้นกันนะครับแล้วก็จะไปที่อุโบสถสวยๆนะครับ ไปขอพรไหว้พระกันนะครับ ทุกคนก่อนที่เราจะกลับกันครับ ทุกคนอยู่บรรยากาศยามเย็นนะครับ อันนี้ก็คือแสงแดดนะครับ ดวงอาทิตย์ก็อีกสักครู่ก็จะรับขอบฟ้านะครับนี่ก็คือฝั่งขวามือผมครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปฝั่งนี้กันนะครับ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยครับ ทุกคนแล้วก็อยู่ใกล้แม่น้ำด้วยนะครับ ก็คือแบบบรรยากาศดีๆนะครับ ทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศอีกมุมนึงนะครับทุกคน คือแบบสวยแล้วก็อลังการมากนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบแม่น้ำสวยๆนะครับทุกคน ตอนนี้ก็แม่ๆก็รดน้ำต้นไม้นะครับ อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับทุกคนอีกสักครู่เราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศด้านหลังขององค์พญานาคสวยๆนะครับทุกคน อันนี้ฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปขอพรไหว้พระด้านในกันนะครับ อุโบสถสวยมากครับทุกคน เพราะว่าปีที่ผ่านมาผมมาก็แบบเหมือนยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเสร็จแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้เข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือดอกดาวเรืองสวยๆนะครับทุกคน ขวามือผมก็คือดอกดาวเรืองสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันครับทุกคน อันนี้คือภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับ องค์พญานาค คือแบบสวยมากๆแล้วก็บรรยากาศดีมากครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปที่วัดกันนะครับ ไปดูอุโบสถสวยๆนะครับ แล้วก็องค์พญานาคข้างหลังก็คือแบบสวยแล้วก็อลังการมากครับทุกคน นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับ คือแบบร่มรื่นมากๆครับทุกคน ทุกคนเห็นวัดไหมครับ นี่นะครับทุกคนอุโบสถคือแบบสวยมากทรงแบบล้านนาครับทุกคน ส่วนใหญ่อุโบสถในลักษณะที่เป็นแบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็นที่แบบอีสานนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นที่ภาคเหนือกันครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูอุโบสถสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าข้างในจะปิดหรือเปล่านะครับ ทุกคนถ้าไม่ปิดนะครับ เราก็จะไปไหว้พระแล้วก็ขอพรกันนะครับ ซึ่งตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับทุกคนแล้วก็บริเวณวัดก็คือแบบเงียบสงบมากนะครับ ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นปิ่นโตยักษ์นะครับ แล้วก็หน้าซ้ายมือผมก็จะเป็นแบบคนตื่นธรรมนะครับทุกคน อันนี้ก็คือป้ายวัดสะบานสนวนนะครับ อันนี้ก็คือด้านซ้ายอุโบสถสวยๆนะครับทุกคนทรงล้านนานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือผมก็จะเป็นแบบประตูบุญนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินไปก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปตรงอุโบสถกันครับ ส่วนตรงหน้านะครับ ทุกคนจะเป็นที่ทำบุญนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปก็จะเป็นประตูบุญนะครับ ทุกคน คือแบบสวยอลังการมากครับ ทุกคนก็สามารถที่จะทำบุญได้นะครับ นี่นะครับ ทุกคนบรรยากาศด้านหน้าของอุโบสถนะครับ คือแบบสวยแล้วก็วิจิตรมากๆครับ ทุกคนเราก็เดินทางไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ เดินทางเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ทุกคนทุกคนก็จะเห็นอุโบสถสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินข้ามประตูบุญกันนะครับ ทุกคน หลังจากที่เดินเข้ามาสักระยะทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะเดินข้ามประตูบุญนะครับ อันนี้ก็คือประตูบุญสวยๆครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้ากันนะครับ ทุกคน เพราะว่ามาครั้งนี้ก็ตั้งใจที่จะมาไหว้พระแล้วก็ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศครับทุกคน คือดีมากๆนะครับ ทุกคน อันนี้คือด้านหลังอุโบสถนะครับซึ่งด้านหลังอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นนะครับทุกคน เพราะว่าแสงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงนี้คือแบบสวยมากๆครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงอุโบสถกันนะครับ เรามาลุ้นกันว่าอุโบสถจะเปิดไหมครับทุกคน และแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราข้ามประตูบุญก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่อุโบสถกัน แล้วก็ไปไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับทุกคน นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับ ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ว่าสถานที่ตรงนี้ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ใครที่ผ่านมาที่อำเภอขุขันธ์นะครับ ก่อนที่จะไปขุขันธ์ก็สามารถที่จะแวะวัดสระบานสนวนได้นะครับ ทุกคน เพราะว่าอยู่ข้ามกับเส้นทางใหญ่นะครับ ประมาณ 2 กิโลครับทุกคน เส้นทางใหญ่ขับมาอีกประมาณ 2 กิโลก็จะถึงนะครับ วัดสวยๆที่สวยๆแล้วก็ลานจอดรถกว้างๆครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถสามารถที่จะจอดได้นะครับ เด็กมาที่วัดนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ เมื่อกี้ก็สอบถามหลวงพ่อครับทุกคนว่าสามารถขึ้นไปได้ไหมหลวงพ่อก็บอกว่าสามารถขึ้นไปได้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันนะครับวันนี้ถือว่าแบบโชคดีมากครับทุกคน ทุกคนคือแบบอุโบสถสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็นายกเศรษฐาก็มาปีที่แล้วครับทุกคน อดีตนายกเศรษฐานะครับมาที่วัดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างในกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะถอดรองเท้าตรงนี้กันนะครับ นี่ครับทุกคนอุโบสถนะครับ ทุกคนน่าจะเป็นแบบสีเหลืองนะครับ คือแบบสวยมากๆเพราะว่าผมมาปีที่แล้วก็เหมือนยังไม่ค่อยเสร็จนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็คือแบบบรรยากาศดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ ทุกคนเพราะว่าเวลาอีกสักครู่ก็จะประมาณ 17 นาฬิกานะครับ ทุกคนดูนะครับลมแรงมากแล้วก็ผมปลิวหมดนะครับ ทุกคนนี่คือภาพบรรยากาศด้านบนนะครับ เราก็เดินขึ้นมาอีกสักครู่ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินไปด้านหน้ากันนะครับ หลังจากที่เราเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ ทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปอีกสักครู่นะครับ ทุกคนคือแบบบรรยากาศดีแล้วก็สวยมากเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบทำบุญแล้วก็ไหว้พระนะครับ แล้วก็ไปสายแบบถ่ายรูปด้วยครับ ทุกคนก็ขอแนะนำที่วัดสาบานสนวนนะครับ อยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุกคนวัดสวยๆจังหวัดศรีสะเกษค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วัดนี้ก็หวังเป็นยิ่งว่าก็จะอยู่ในใจของใครหลายคนนะครับ ทุกคนถ้าใครที่มาทำธุระแถวนี้ ก็สามารถที่จะมาแวะได้นะครับ ทุกคนก็เดินทางสะดวกสบายครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปด้านในกันนะครับ ตอนนี้บริเวณวัดก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นกเยอะมากครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงประตูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปไหว้พระขอพรกันทุกคน แต่ว่าด้านในน่าจะไม่เปิดไฟนะครับ ทุกคน แต่ว่าก็จะขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เมื่อกี้ก็ขอหลวงพ่อแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันนะครับ ทุกคน นี่คือตอนนี้เราก็อยู่คนเดียวนะครับ เข้าไปในอุโบสถนะครับ ทุกคน บรรยากาศด้านในค่อนข้างที่จะแบบโล่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขอตัวแบบไหว้พระกันก่อนนะครับ ทุกคน หลังจากที่เราไหว้พระขอพรเสร็จนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันนะครับ นี่นะครับทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับใครที่มีจิตศรัทธานะครับทุกคนอยากจะมาขอพรแล้วก็มาทำบุญก็สามารถที่จะมาวัดนี้ได้นะครับแล้วก็ลมเย็นสบายนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตอนเช้าคนค่อนข้างที่จะเยอะกว่านี้นะครับผมว่าแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นวันศุกร์หลังจากแบบคนเลิกงานเยอะนะครับก็อาจจะแบบทำให้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็จริงๆวัดที่คนไม่ค่อยเยอะผมก็ชอบนะครับทุกคนเพราะว่าแบบร่มเย็นแล้วก็รู้สึกว่าสบายแล้วก็เดินทางค่อนข้างสะดวกนะครับตอนนี้ลมก็แบบแรงมากครับทุกคนแล้วก็ผมเราก็แบบเสียทรงนะครับแต่ว่าก็ ไม่เป็นไรครับทุกคนหลังจากที่เราขอพรไหว้พระเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าจิตใจผ่องใสขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกแบบมีความสุขนะครับหลังจากที่เราไหว้ ได้มาที่วัดนะครับทุกคนถือว่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะครับ นี่คือภาพบรรยากาศด้านซ้ายของอุโบสถนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่รองเท้ากันนะครับแล้วก็จะเดินไปที่รถกันนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศด้านนอกนะครับทุกคนตอนนี้คนก็มีบางส่วนนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ท้องฟ้าก็แบบสดใสนะครับ สำหรับคลิปก่อนนะครับทุกคนที่ผมมาถ่ายประมาณ1ปีที่แล้วนะครับคนก็แบบดูประมาณ 1,000 ยอดวิวครับทุกคนถือว่าแบบเยอะมากๆนะครับมันก็เลยแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจอยากให้ผมกลับมาที่นี่อีกนะครับจริงๆผมอยากจะมีโอกาสกลับมาที่นี่บ่อยครับทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ก็คือแบบเหมาะเจาะพอดีแล้วก็เลิกงานพอดีครับทุกคนก็แบบว่ากลับมาที่นี่แล้วก็ขอพรอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินลงด้านนี้นะครับทุกคนนี่คือบรรยากาศซ้ายมือนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเดินอีกสักครู่นะครับเพราะว่าผมจอดรถอยู่ด้านหน้านะครับทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศนะครับทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมากๆนะครับ อันนี้คือมุมสูงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินลงใส่รองเท้ากันนะครับ คือแบบดีแล้วก็สดใสแล้วก็ท้องฟ้าคือแบบใสมากครับทุกคน บรรยากาศดีมากครับทุกคนแล้วก็ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยนะครับสำหรับคนที่ ชอบถ่ายรูปนะครับทุกคนเป็นสายถ่ายรูปนะครับทุกคนก็ขอแนะนำวัดนี้นะครับคือแบบสวยๆอันนี้ก็คือบรรยากาศที่เราอยู่ด้านล่างครับทุกคน แล้วก็ถ่ายกับอุโบสถสวยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางอีกสักครู่กันด้านนู้นนะครับอีกสักระยะพอรถจอดอยู่ด้านหน้าครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินไปแล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยภาพสวยๆอยู่ตรงองค์พญานาคนะครับทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศนะครับทุกคนแล้วก็บริเวณวัดคือแบบนกเยอะมากเลยนะครับบรรยากาศสดใสเหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับทุกคนจริงๆเดินทางง่ายมากครับทุกคนคือแบบถ้าใครที่สะดวกแต่ผมขอแนะนำคนที่จะมานะครับก็ถ้ารถส่วนตัวก็จะสะดวกครับทุกคนแต่ว่าถ้ารถประจำทางก็จะสะดวกเหมือนกันนะครับจอดตรงทางใหญ่ครับทุกคนแล้วก็ต่อรถมาประมาณ2กิโลนะครับทุกคนแต่ว่าเรื่องการต่อรถอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ถ้าแนะนำจริงก็คือรถส่วนตัวสะดวกสุดครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปนะครับ วันนี้ก็อุโบสถสวยๆกับเสื้อของเราสีฟ้า ออกทะเลทะเลหน่อยนะครับทุกคนออกน้ำทะเลนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆสำหรับผมก็เป็นคนชอบแบบมาวัดแบบนี้นะครับ ทุกคนเวลาที่เราเหงาเวลาที่เราเศร้านะครับ วัดก็คือสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะครับ ทุกคนเราก็รู้สึกว่าตัวเองแบบมาขอพรทำให้จิตใจเราผ่องใสมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นหลังจากที่เราเลิกงานนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่รถกันนะครับ ทุกคนถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับ ทุกคน ตอนนี้มีเด็กนะครับ ขับรถอยู่ที่วัดกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบายเมื่อกี้เด็กทักทายนะครับ ทุกคน เดี๋ยวถ้าเด็กเห็นคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็เม้นด้วยนะครับ ว่าเป็นหนูเองนะครับ ที่หนูขับรถที่วัดนะครับ ก็แบบบ๊ายบายบ๊ายบายนี่นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปสักครู่ครับทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพสวยๆนะครับ กับองค์พญานาคครับ นี่นะครับทุกคนเด็กขับมานะเมื่อกี้น่าจะมาจากทักทายเรานะครับ ทักทายครับนี่นะครับทุกคนอุโบสถอยู่แบบสวยมากนะครับ ทุกคนใครที่แบบว่าชอบมาทำบุญแล้วก็ชอบถ่ายรูปนะทุกคนแบบว่าถ่ายรูปขึ้นมากนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปอีกสักครู่นะครับ อันนี้ก็คือปิ่นโตยักษ์นะครับทุกคนถ่ายสวยอันนี้ก็คือแบบป้ายสวยๆนะครับ คนตื่นธรรมนะครับ ของอาจารย์เบียร์นะครับทุกคนคือแบบเป็นคำคมที่แบบว่าไม่ใช่คำคมครับเป็นคำที่แบบเราเคยได้ยิน แล้วก็เชื่อได้ว่าหลายๆคนก็ชอบนะครับทุกคนคนตื่นธรรมนะครับ กับปิ่นโตยักษ์แห่งนี้นะครับใกล้ๆอุโบสถสวยๆเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ ทุกคนสำหรับคนที่มาที่วัดนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าป้ายใหญ่มากครับทุกคนตรงหน้าอดีตนายกเศรษฐานะครับ เคยมาที่วัดนี้เมื่อปีที่แล้วครับทุกคน แล้วก็ชาวบ้านก็แบบมาต้อนรับกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงประตูแล้วนะครับ ทุกคนอีกสักครู่เราก็จะถึงรถกันครับนี่ครับทุกคนประตูทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่องค์พญานาคนะครับ กับภาพสวยๆแล้วเราก็จะลาเดินทางกลับบ้านกันครับ หลังจากที่เราชมอุโบสถสวยๆนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงหน้าวัดนะครับ ทุกคนตรงพญานาคครับทุกคนองค์พญานาคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วก็ลาด้วยภาพสวยๆนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวนะครับ ทุกคนแล้วก็มาขอพรมาทำบุญที่นี่กันนะครับ ก็ขอกลับนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย